อ่านะครับมาดูนะครับมุ้งจีบแบบ หน้าต่างนะครับแบบมีรางนะครับ แบบหน้าต่างนะครับนี่ฮะผมใช้งานอยู่นะครับ นี่เลยนะฮะ เปิดผ้าม่านไปนะฮะนี่ฮะมุ้ง นะครับติดเนียนมากนะครับเนียนกับวงกบมากเลยนะครับ แทบจะไม่รู้ว่าติดมุ้งไว้เลยนะครับเนี่ย นี่เลยฮะเนี่ยติดมุ้งนี่คือรางของมุ้งนะครับเนี่ย นะครับเนี่ย รางของมุ้ง นี่นะครับ เก็บไป นะครับ นะฮะก็ไม่มีมุ้งไม่มีมุ้งเป็นแผ่นนะฮะ ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนมุ้งชนิดอื่นนะครับ ถ้ามุ้งเลื่อนๆก็จะเป็นมุ้งเป็นแผ่นเป็นผืนนะฮะ อันนี้ไม่เป็นแผ่นเลยเดี๋ยวผมให้ดูมุมมุ้งกว้าง นะครับนี่ฮะ ไม่เห็นมุ้งเลยนะครับ แต่เห็นว่าเนี่ยมีต้นมะละกออยู่ข้างนอก ตรงนี้แล้วว่างเลยฮะยุงเข้ามาแน่นะครับ มุ้งอยู่ในนี้ฮะนี่ นี่ปิดเลย นี่ นี่นะครับ นะครับ มุ้งจีบแบบหน้าต่างนะครับแบบมีรางนะครับ ปิดตืดแม่เหล็กไปดูดตึกข้างหน้านะครับ นะครับนี่ ข้างล่างนะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ก็จะมีรางอยู่ข้างล่างแต่มันไม่เกี่ยวกันนะครับมันเป็นรางของมุ้ง นะครับนะฮะก็จะมีสลิงอยู่เส้นหนึ่งอย่างนี้นะครับ นะครับ นี่ฮะ ก็จะมีรางข้างล่างข้างบนด้วยฮะมุ้งจีบแบบรางนะครับ นะครับ นี่เขาก็จะมีรางของเขา ตรงนี้นะครับ
อืม ไม่เจอกัน มันไปเจอที่กรุงเทพเดี๋ยวห้าสิบโทรหานะคะ ค่ะ
นี่ฮะ นี่ครับให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ชมกันนะครับ นะฮะ เลื่อนง่ายๆนะครับเนี่ยผมถ่ายเองเลื่อนเองคนเดียวเลย นี่นี่ฮะ พอเลื่อนมาก็ มือ นี่ฮะจับตรงไหนก็ได้จะเป็นด้ามจับยาวๆนะครับ อืด ตึ๊บนี่ นะครับโอเคนะครับ มุ้งจีบแบบหน้าต่างนะฮะแบบมีรางนะครับมุ้งจีบหน้าต่างแบบมีรางนะครับหน้าต่างบานเลื่อนนะครับนี่ครับบานเลื่อน นะฮะ
ค่ะเข้ามาเลย ค่ะอยู่ปากซอย
เรียบร้อยนะครับ
ปากซอยสิบแปด
โอเคนะครับ สวยงาม สวัสดีครับ